นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์นำทีมเข้าวัดหลวงปู่ลี ติดตามความคืบหน้าทำฐานเจดีย์พุทธคยา วัดป่าหัวตลุก อำเภอลาดยาว วันที่ 27 เมษายน 2564 พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทะพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิฑูรย์ คลังพลอย ที่ปรึกษานายกอบจ. ร้อยตำรวจโทพิทักษ์ พันงิ้ว เลขานุการนายกอบจ. และคณะเดินทางไปที่วัดป่าหัวตลุก หมู่ 6 บ้านหนองจิกโคกช้าง ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว พร้อมทั้งเข้ากราบนมัสการหลวงปู่ลี ตานังกะโล เจ้าอาวาสวัดหัวตลุกวนาราม วัดป่าหัวตลุก ตำบลสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ปัจจุบันวัดป่าหัวตลุกกำลังอยู่ในช่วงระหว่างการเร่งพัฒนาสภาพแวดล้อมภายในวัด และสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังมีการสร้างพระเจดีย์พุทธคยา ด้านความคืบหน้าในส่วนของการถมดินทำเป็นฐานพระเจดีย์ให้สูงกว่าพื้นปกติทั่วไปใกล้จะเสร็จแล้วภายในเดือนมิถุนายนนี้ และในขณะนี้กำลังขุดสระเพิ่มขึ้นอีก 2 สระ คือสระโบกขรณีและสระมุจลิน โดยเชื่อมต่อแม่น้ำเนรัญชยาที่มีความกว้าง 20 เมตร ยาว 163 เมตร รวมทั้งมีการปรับเปลี่ยนทิศทางขึ้นฐานพระเจดีย์ให้ไปอยู่ทางทิศตะวันออก ในด้านการดำเนินงานถมดินฐานพระเจดีย์พุทธคยาเป็นการร่วมบริจาคทำบุญของ 3 บริษัทรับเหมาก่อสร้าง ประกอบไปด้วยบริษัทพันล้านการโยธาจำกัด บริษัทสินนพกิจจำกัด บริษัทบุตรวดีก่อสร้างจำกัด ร่วมกันนำรถบรรทุกดินและรถแบ็คโฮมาดำเนินการ ซึ่งทางวัดขอให้พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทะพิงค์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ช่วยจัดหาเจ้าหน้าที่ดำเนินการสเก็ตภาพพระเจดีย์และสิ่งก่อสร้างที่กำลังจะดำเนินการ รวมทั้งการทำโมเดลของพระเจดีย์และสิ่งก่อสร้างของทางวัด เพื่อให้ประชาชนที่มีจิตศรัทธาได้เห็นภาพจำลอง และอีกเรื่องหนึ่งคือขอให้ช่วยประชาสัมพันธ์ในการขอพื้นที่ดินทำถนนที่มีพื้นที่หัวมุมของที่ดินชาวบ้านรายหนึ่ง เพื่อปรับขยายถนนทางเข้าวัด เนื่องจากถนนมีความคับแคบไม่สะดวกแก่ประชาชนในการเดินทางมาเที่ยวชมวัดหัวตลุกวนาราม มากราบหลวงปู่ลี และมาเที่ยวชมความงามของพระเจดีย์พุทธคยา และในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้าน พลตำรวจเอกสมศักดิ์ จันทะพิงค์ รับจะประสานงานและจัดส่งสถาปนิกจากกองช่างองค์การบริหารส่วนจังหวัดเข้ามาดำเนินการสเก็ตภาพทำโมเดล รวมทั้งจะช่วยจัดหาเจ้าภาพร่วมออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินการถมที่ดินและฐานพระเจดีย์ให้แล้วเสร็จ